เนื่องในสุภวรดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะมาถึงนี้นะครับกับผมนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ในนามของข้าราชการ พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอ นำความปรารถนาดี มามอบให้กับทุกท่านนะครับเนื่องในวันวรดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ทุกท่านพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ จงประสบแต่ความสุข ความเจริญมีพลัง กายพลังใจที่เข้มแข็งคิดหวังประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ประสมตามที่ปรารถนาทุกประการโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และโชคดีตลอดไปครับ